ท่านรอง Teerachon นะท่านผู้ว่ามอบให้ท่านรอง Teerachon ตอบ คำถามของท่านประเดิมชัยก่อนแล้วเดี๋ยวต่อที่ท่านนภาพลเชิญท่าน รองผู้ว่าดร. Teerachon Manomaiphibul
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมนาย Teerachon Manomaiphibul รองผู้ราชการกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากกับผมเองในฐานะที่ท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานด้านเทคนิคในส่วนที่ดูแลเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในคราวนี้นะครับแล้วก็ได้รับการมอบหมายให้เป็นผู้แทนในคณะบริหารจัดการน้ำที่สปภ.นะครับก็ จะมีข้อมูลอยู่หลายส่วนซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากได้มีการ เผยแพร่ให้ได้รับทราบเพื่อจะป้องกันปัญหาใน อนาคตอันใกล้ที่จะมาถึงในฤดูกาลหน้ารวมทั้ง จะได้ถือโอกาสตอบข้อซักถามข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆที่ คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่ทางฝ่ายสภาได้ ตั้งกระทู้วันนี้ขึ้นมาจะขออนุญาตให้ห้องโสตนะครับช่วยนำ ข้อมูลในเรื่องของรายงานสถานการณ์น้ำท่วมปี 2554 เป็นตัวแผ่นสีที่นำขึ้นฝากไว้ฮะไม่ใช่อันนี้นะครับ ขึ้นโปรเจคเตอร์ได้ไหมฮะ ครับอันนี้เป็นรายงานสถานการณ์น้ำท่วมปี 2554 นะครับโดยหน่วยงานปฏิบัติการวิจัยระบบการจัดการแหล่งน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2554 นะครับ ในรายงานสรุปรายงานชุดนี้นะครับ ได้ระบุไว้ว่า ในภาพรวมข้อสรุปนะครับ ก็คือในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาใหญ่ตอนล่างปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝนของปี 2554 สูงสุดใกล้เคียงกับปริมาณน้ำฝนของปี 2538 กล่าวคือในรายงานหน้า 31 นะครับในฤดูฝนระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมในปีพุทธศักราช 2538 เนี่ย ปริมาณน้ำฝนในลุ่มน้ำดังกล่าวเนี่ยนะครับที่มากระทบกรุงเทพมหานครมีอยู่ 16,027.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่ในปีปัจจุบันมีอยู่ที่ 15,924 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนั่นแปลความได้ไงครับแปลความได้ว่าปริมาณน้ำฝนนะครับที่ตกลงมาในช่วงฤดูฝนเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับปี 38 ซึ่งก็เป็นน้ำท่วมใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าว่าไปแล้วก็ต้องยอมรับว่าน้ำเยอะ นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายเกินกว่าปี 2538 แต่ว่า อุทกภัยที่เราประสบครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าหนักหนานะครับขอไปเมื่อสักครู่ฮะตัว วิดีทัศน์นะครับที่เตรียมมานะครับผมได้เตรียมประเด็นต่างๆนะครับที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับทางสภาก็ดีทางผู้บริหารก็ดีรวมทั้งประชาชนถ้าหากได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับจะขอมี8ส่วนด้วยกันนะครับแต่ละส่วนสั้นๆครับขออนุญาตกับ เรียนว่าจะขออัญเชิญกระแสพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาประกอบซึ่งก็เผยแพร่ต่อสาธารณะซึ่งท่านราชเลขาอนุญาตว่าเผยแพร่ได้นะครับแล้วก็ เป็นข้อมูลซึ่งสาธารณชนทั่วไปได้รับทราบแล้วก็จะตอบข้อสงสัยหลายๆส่วนนะครับขอคลิปแรกครับ คลิปแรกทำไมอันพระสุขครับ เชิญครับ
อันนี้เป็น อันดับแรกที่จะต้องสูบน้ำให้แห้งทีเดียว ชายทะเลนี่ให้แห้ง แห้งผากเท่าที่ทำได้ แล้วก็ ต่อไปก็มีเครื่องอย่างที่ว่ามีเครื่อง เร่งน้ำ เร่งน้ำโดยเฉพาะเร่งน้ำใกล้ คันกั้นน้ำที่จะเข้า พระนครเข้า ด้านใน
ครับในส่วนนี้เองครับกลับเรียนว่าพระองค์ท่านได้ ดำรัสถึงเรื่องของ ความจำเป็นเรื่องให้ชายทะเลนะฮะให้แห้งซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยจะพบว่าจะเป็นแก้มลิง76ตารางกิโลเมตรนะครับที่ช่วยทำให้ถนนพระราม2รอดมาได้เนี่ยก็แห้ง นะฮะแล้วเราก็พยายามผลักดันน้ำลงมาแน่นอนครับทวีวัฒนามีปัญหาในเรื่องในยุคหนึ่งซึ่งมีการออกกฤษฎีกาเวนคืนนะครับที่จะตัดคลองทวีพัฒนาลงไปถึงแก้มลิงเนี่ยนะครับก็มีการชะลอในเชิงนโยบายแต่ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องกลับมาทบทวนให้มีคลองแนวตั้งนะครับไม่ใช่ทวีพัฒนาไปสุดอยู่แค่ตรงเพชรเกษมนะครับแต่ว่าอาจต้องไปถึงแก้มลิงแต่ขนาดยังไม่มีการเชื่อมต่อตรงนั้นเนี่ยนะครับ คลองราชมนตรีก็ดีคลองสนามชัยก็ดีก็เป็นส่วนที่ได้กู้ พื้นที่ฝั่งธนอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ถนนพระรามที่2ไม่ถูกตัดขาดนะครับแน่นอนครับในเรื่องเครื่องดันน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งกรุงเทพมหานครก็คงจะต้องติดตั้งระบบเพิ่มเติมเข้ามานะครับในการผลักดันน้ำที่มาจากเป็นน้ำบ่านะครับขอคลิปที่2ครับ
คลองแสนแสบคลองลาดพร้าวคลองประเวศ คลอง บางนาคลองสำโรงนี่คลองพวกนี้ ต้องไม่ควรจะรับน้ำจากที่ลงมาจากอยุธยา ถ้าน้ำ รับเฉพาะในเขตพระนคร ทางกทม.สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้ว แสดงให้เห็นฝนตกหนัก เมื่อวานนี้ แห้งได้เร็วยังมีที่ท่วมอยู่ แต่ว่าก็แห้งนับว่าเร็ว แต่ถ้าน้ำอันนี้มาแล้วกี่เดือนก็ไม่หมด
ครับ คลิปนี้เนี่ยเพื่อจะเรียนให้ทราบครับว่าระบบของกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยท่านปราโมทไม้กลัดนะครับซึ่งท่านผู้ว่าแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำรวมทั้งท่านประเสริฐสมราภานะครับซึ่งท่านที่เคยชมคลิปชุดนี้ก็จะทราบดีว่าทั้งสองท่านนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ปี 38 ท่านหนึ่งเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานอีกท่านหนึ่งเป็นอดีตปลัดกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองท่านรวมทั้งผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่ได้ให้คำแนะนำผมในการเข้าไปประชุมร่วมกับสปภ.เนี่ยนะครับก็ได้พูดอย่างชัดเจนในสื่อต่างๆสื่อสาธารณะต่างๆนะครับว่าระบบของกทมนั้นรับน้ำฝน ถูกออกแบบมาเพื่อรับน้ำฝน นั่นหมายถึงคลองลาดพร้าวก็ดี คลองบางซื่อก็ดีคลองแสนแสบก็ดี จะมีระบบที่เป็นขั้นบันได จะมีอุปสรรคน้ำที่ขวางเพื่อไม่ให้ชั้นในนั้นถูกกระทบ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่ง ก็ไม่ผิดครับสำหรับคนที่จะไม่เข้าใจเนื่องจากไม่ใช่วิศวกรแบบผมนะครับแต่ว่าในฐานะวิศวกรเนี่ยความเป็นธรรมในส่วนกรุงเทพมหานครนั้นระบบเราถูกออกแบบมาเพื่อรับน้ำฝน ท่านสัญญาท่านก็พยายามพูดแต่ผมก็เข้าใจว่าคนก็คงจะไม่เข้าใจท่านนะครับเพราะว่าคงมีน้อยคนนะครับที่จะเข้าใจเรื่องระบบ การบริหารจัดการน้ำนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดพวกเราก็ทราบดีว่าพระองค์ท่านเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่งครั้งนี้มันไม่ควรจะเกิดน้ำมันไม่ควรเข้ามาแสนแสบตอนใน น้ำมันไม่ควรเข้ามาลาดพร้าวไม่ควรเข้ามาบางซื่อ นะครับแต่เมื่อมันเกิดก็ไม่เป็นไรทางกรุงเทพมหานครเราก็พร้อมถึงขนาดที่ว่าตัว stop lock ที่คลอง8คลอง9คลอง10คลอง11คลอง12ทางฝั่งตะวันออกของฟลัชเวย์เนี่ยเรารื้อทิ้งเลย เสาเข็มบางส่วนที่ใช้เป็นอุปสรรคน้ำเนี่ยฮะเราก็รื้อให้ นะครับอีกหลายหลายส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งเมื่อสักครู่ที่ท่านประเดิมชัยอภัยที่เอ่ยนามท่านพูดเรื่องเครื่องดันน้ำเนี่ยก็ถูกต้องไปอยู่ข้างหน้ามันขวางครับแต่ถ้ามาอยู่ข้างหลังแล้วดันออกไปเนี่ยมันช่วย แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ในการรับน้ำหลาก หรือรับน้ำเหนือ นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรสถานการณ์ที่ผ่านมาก็ต้องทำให้เรามีความพร้อมมากขึ้นว่าระบบที่เราเคยออกแบบไว้แบบหนึ่งเนี่ยณวันหนึ่งมันอาจจะมีความเสี่ยงตรงที่ บังเอิญมีคนที่ไม่มีแม้กระทั่งใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรม แต่มีอำนาจไปจัดการน้ำ ก่อนที่มาถึงกทม. สิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ไม่สมควรเกิดนะครับผมขอคลิปต่อไปครับ
70 กิโลเมตรคูณ 15 กิโลเมตร อันนี้เป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแล นะ พวกจำพวกคลองหกวาเนี่ยจะต้องดู ด้านบนนี่จะไม่เป็นมากเท่าไหร่แต่ด้านล่างจะเป็นมาก ที่มันราบ ต้องมีทุ่มบ้าง หรือมีถล่มบ้างอะไรแต่ก็ต้องทำ
ผมกราบเรียนครับว่า ส่วนนี้เองเนี่ยแม้กระทั่งผมเองที่เป็นวิศวกรผมเอง ผ่านวิกฤตน้ำในยุคหนึ่ง สมัยที่อยู่กับดร.พิจิตร นะครับได้มีโอกาส เข้าเฝ้าหรือได้มีโอกาสที่รับฟังกระแสพระดำรัสในเรื่องการจัดการน้ำผมยังไม่คิดไม่ถึงว่าพระองค์ท่านจะละเอียดถึงขนาดที่ว่า70 คูณ 15 กิโลเมตร นั่นหมายถึงแผนที่เมื่อสักครู่นะฮะท่านจะเห็นว่าเครื่องสูบน้ำ100 กว่าตัวข้างล่างของกรมชลประทาน ทำงานไม่ถึง 20% เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีคนคนหนึ่ง ซึ่งถูกแต่งตั้งเข้ามาทำงานจัดการน้ำเมื่อเดือนตุลาวันที่ 15 ตุลาแล้วก็ถูกปลดออกไป แอบขึ้นไปบินสั่งการ พูดเองออกอากาศทางสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งในคืนวันที่ 25 ตุลาว่าผมแอบไปทำงานใต้ดิน ทำงานให้คนในพื้นที่ของผมเนี่ยโบ happy มาก เขาไปบล็อก ตั้งแต่รพีพัฒน์ รังสิตประยูรศักดิ์6 วาสายล่าง ซึ่งคลองทั้ง3คลองนี่ถูกออกแบบมา100 กว่าปี ตั้งแต่ยุคในหลวงรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านใช้วิศวกรชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับออกแบบให้คลองหลักเนี่ยดึงน้ำจากตะวันออกลงตะวันตก เสร็จแล้วดึงน้ำจากบนลงล่างคลองซอยคลอง 1 2 3 ไล่ไปถึงคลอง 21เนี่ยนะฮะ เป็นคลองที่ถูกออกแบบแล้วมีช่องไฟแทบจะเข้ากันเลยนะครับเพื่อดึงน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยการบล็อกตรงนั้นเนี่ย มันมีการบล็อกถึง3ช่วงถ้าท่านไปฟังสื่อทางทีวีดีๆจับประติดประต่อเนี่ยนะครับจะเห็นการบล็อกตั้งแต่รพีพัฒน์20 กิโล การบล็อกที่รังสิตประยูรศักดิ์การบล็อกที่6 วาสายล่างนะครับผมต้องขอบคุณท่านนายกนะเพราะว่าวันแรกที่ผมไปประชุมเนี่ยผมบอกให้ทำตรงกันข้ามทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสถานีสูบน้ำซึ่งเมื่อสักครู่ขอไปที่เอ่ยนามท่านวิสูตรเนี่ยฮะตอนเดือนกันยาท่านขอไปให้เปิดเนี่ยนะครับปรากฏว่าต้นเดือนตุลา เครื่องสูบน้ำขนาดยักษ์3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีของสถานีสูบน้ำกรมชลประทาน52 ตัวสูบน้ำได้วันละ 13.4 ล้านลูกบาศก์เมตรไม่เปิดแม้แต่เครื่องเดียว ท่านผู้ว่าตั้งให้มีคณะทำงานขึ้นมาวันที่ 7 ตุลาก่อนที่จะมีสปภ.ในวันที่ 8 ด้วยซ้ำไปครับ แล้วเราก็ขอร้องให้เปิด 100% ขอร้องให้เปิด 100% จนผมอดรนทนไม่ได้กับรองหมอผมก็ออกมาบ่นกลางสถานีวิทยุนะครับสถานีโทรทัศน์นะครับ รุ่งขึ้นเปิด 41 ตัว จากต้นเดือนตุลาที่ไม่เปิดเลยสูบน้ำได้วันละ 13.4 ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าไม่มีคนบ้าๆบอๆที่ไม่มีไปประกอบวิชาชีพวิศวกรรมเนี่ยไปบล็อกน้ำตั้งแต่ปลายเดือนกันยา ทางตอนบน น้ำจะไหลลงมาครับเราอาจจะโดน10 เซน20 เซนไม่เป็นไร